ได้ยินเสียงนกหัวขวาน นกหัวขวานจิกเปลือกไม้ค่ะ หืม สวยจัง มีซากที่เป็นเห็ดเน่า ตรงเนี้ย สะอาด ลิ้นหมาไม่มากิน ยังมาไม่ถึง ดอกลั่นทม เหมือนมาก อ้าว บินไปซะละ มีนะลิ้นหมาไม่ใช่ไม่มีค่ะ แต่เขายัง ยังไม่กิน นั่น ไปช่อนี้ อ่ะ หล่นซะแล้ว นี่ กลิ้ง กลิ้งมานี่ สวย เห็นลิ้นหมาไหม ต่อไป กอนี้ โอ้ กออยู่ตรงไหนไม่รู้ ตัดมั่ว นี่นะ นี่หลุดแล้ว โอ้ย เหนียว นี่ก็หลุดแล้ว โอ้ย นี่เลอะดิน อุ้ยไม่ได้แล้วค่ะ เห็นไหม เป็นเน่าๆแล้วไม่ได้ค่ะ เหลืออยู่สองกอ เห็นดอกเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้าหากตรงขาเห็ด สีเหลืองเขียวๆอ่ะกินไม่ได้นะคะ เริ่มจะเน่า เนี่ย นี่จะสอย ข้างบนนั้นไม่ถึง ถ้าตั้งใจจะสอยก็ถึงค่ะ แต่พอแล้ว เดินมาเจอ หลายรุ่นแล้วนะคะ ที่ตอนเนี้ย โอ้ยยุง โอ้โห ยุงมันเยอะมาก ลิ้นหมาก็เยอะ ยุงก็เยอะ ลิ้นหมานี่ยังไม่เท่าไหร่ ยุงนี่สิมันกัด กัดตามเปลือกตา ชานจมูก ขอบปาก ดอกนั้นน่ะเลอะเปลือกไม้นะคะ เปลือกไม้ผุเนี่ย ถ้า ถ้าช่วงที่เห็ดมีน้อยๆเนี่ยเก็บนะเนี่ย เคอะเคอะอย่างเนี้ย เพราะว่าล้างออก อุ้ย ดูนั่นดูนั่น โอ้ มันเป็นซาก ซากเห็ดที่ ที่เน่าแล้วค่ะ แต่ที่เป็นเหมือนกับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ เออ สวยนะ เดี๋ยวตัดให้ดูค่ะ ก่อนตัดก็พาดูก่อน <laughs> ลืมกดปุ่มสตาร์ท ตัดช่อนี้ก่อน มันตั้งโทรศัพท์ไม่ได้ ท่านผู้ชมเวียนหัวแน่นอน ต้องขอโทษด้วยนะคะ ยุง ยุงมันกัด อุ้ย ตัดโดนตัวลิ้นหมา โธ่เอ้ย วางไว้ตรงนี้ก่อน โธ่ ไม่มีเจตนานะ ตัวลิ้นหมา ไม่รู้ว่า จะโดนลิ้นหมาอีกไหม แบบนี้ ลุยเลย ลุย ดอก ดอกสะอาด วิธีนี้ไม่โดนแน่ ไปช่อนี้ อาจจะไม่โดนเพราะเจอตรงนี้ นี่อุ้ย โดนจนได้ อ๋อ เปลือกไม้ค่ะ เปลือกไม้เนี่ย นั่น ดูสิ สะอาด สะอาดจริงๆ ที่ซื้อครั้งนั้นน่ะ ช่อประมาณเนี้ย สี่เหรียญนะเนี่ยค่ะ นี่ไม่ตัด ตัดหน่อยก็ได้ ช่อเล็กๆเนี่ย อุ้ย เห็นไหม สีเขียวๆอยู่ตรงเนี้ย คือเห็ดเริ่มจะเน่าค่ะ ก็เยอะ ถือว่าเยอะค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะมีตัวลิ้นหมานี่นะสิ ต้องเก็บทีละดอกแล้ว โอ้ย ไม่รู้ว่าที่ขอนเนี่ยจะออกมาอีกไหม ถ้าออกมาอีกในช่วงที่ ที่ฝนไม่ชุกแบบนี้ เห็ดจะสวยมากค่ะ ตัวลิ้นหมาก็จะน้อย น้อยลง ในคลิปนี้เป็นเห็ดนางรมทองที่เก็บตั้งแต่ช่วงที่มีเห็ดนางรมทองนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ตัดต่อคลิปจึงนำมาให้ชมในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงอากาศหนาวเย็นไม่มีนางรมทองแล้วนะคะ ส่วนที่เรียกว่าตัวลิ้นหมา จะเรียกว่าปลิงบก หรือว่าเรียกว่าแมงลิ้นหมา หรือทากลิ้นหมาก็ได้ค่ะ จะเรียกยังไงก็ได้ นี่คุ้นเคยชินกับการเรียกว่าตัวลิ้นหมาก็เลยเรียกตัวลิ้นหมาเรื่อยมา ส่วนเห็ดที่เก็บทำไมเก็บไม่หมด ที่เคยบอกแล้วนะคะว่าดอกแก่ๆมันเยอะ มันเก็บไม่หมดจริงๆ ส่วนดอกสวยๆที่เห็นที่เก็บไม่หมดนั่นเนื่องจากว่าใต้ดอกเห็ดนะคะ ตรงส่วนขาน่ะ มันจะเริ่มมีจุดเขียวๆเหลืองๆ เป็นเมือก ซึ่งต่อมามันจะลามแล้วก็ทำให้ดอกเห็ดเน่า ถ้าเจอแบบนั้นจะไม่เก็บค่ะ ไม่ใช่ว่าเก็บแบบทิ้งขว้างนะคะ อากาศเย็น อากาศเย็น พี่จะให้ดูห่านตัวนี้ ไม่เกี่ยวกับเห็ดนะคะ <laughs> เขามีอิสระนะ เขาไม่มีคู่ นั่น ทำเรี่ยราดอีกแล้ว นี่ <laughs> ทำเรี่ยราด เดินสิห่าน เขามีอิสระค่ะ บางทีนู่นอยู่ริมอยู่ในน้ำ อยากเห็นเขาเดินลงน้ำตรงจุดข้างหน้านี้จังเลย ฮะ ห่าน ตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ ห่านจ๋า ห่าน มา ฮะ เชื่องด้วย เวลาเขาเห็นเจ้าหน้าที่พักขับรถเก็บขยะมาเนี่ย เขาจะร้องทัก เสียงดังลั่นเลย หึ แม่ <laughs> เฮ้ยจับหน่อย เฮ้ยจับปีกหน่อย เฮ้ยจับปีกหน่อย <laughs> ไม่ให้จับค่ะ ไม่ให้จับ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณจริงๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ คลิปภาพไม่นิ่ง ดูแล้วเกิดอาการวิงเวียน จะพยายามแก้ไขให้ได้ค่ะ จะพยายาม พยายาม ปีที่แล้วก็บอกจะพยายาม แต่เอาเข้าจริงๆ ภาพมันก็ไม่นิ่งอยู่ดี ค่ะ